หนูติดชาติลูกทุ่งเน็ตเวิร์กประเทศไทยแล้ว
โอ้ยดีใจหลายมันดีใจหลายแต่พวกนี้
FC บอกหนู
ฮะ แม่นบ่
มันตัวดิ
เจ้านี่หนูดีใจ
นักร้องกับนักร้องพี่บ้า
นักร้องหูหนวก
บ้าบ้า
แม่นอยู่บ่
นักร้องหูหนวก
โอ้
นักร้องหูหนวกดิ
ติดแบบไหน
เทั้งหูหนวกเทั้งผีบ้า
เออ
ติดชาติลูกทุ่งเน็ตเวิร์กประเทศไทยแล้วพ่อ
อืม โอ
โอ้ลูก้ มากินหน่อยมา
ดีใจดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยลูก
มันคือยังอะพ่อ
กะเลิง นักร้องกะเลิง
ติดชาร์ต
นักร้องหูหนวก
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กประเทศไทย
นักร้องกะเลิง
คือยังพ่อ
เอาก็คือหยังกะติดชาร์ตลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เป็น
คือผีบ้า
สถานีอีกช่องหนึ่งช่องทางหนึ่งเกี่ยวกับ การโปรโมทโฆษณานะครับศิลปินนักร้องหมู่นั่นล่ะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กประเทศไทย
ไอเอาไอเดาไอเดา
เดี๋ยวคุณมาเพลงหอบพันอันหอบพัน
หอบฝันมันหอบผัน จำชื่อเพลงอยู่หอบฝันมันหอบผัน
หอบฟัน หอบฟัน
<laughs> ศิลปินเนี่ย
เอ้า ภาษาลาวหอบพัน
เออ เอาจวดจวดลูกกำลังจำปนกับคุณยายอยู่ นี่
ค่ะพ่อ
นี่เห็นไหมนี่
อ่า
มาเด้อกินป่น
คุณย่า
เออ
คุณย่าคะ
อะไร
หนูติดชาร์จคุณย่า
ว้า
ติดชัดใช่อันแนวชัด <laughs> ยี่ห้อใดติดชัด
พิซซ่าอีหยัง
ชาร์จโทรศัพท์
ติดชาร์จอัน FC บอกว่าหนูติดชาร์จ
ชาร์จโทรศัพท์ติ
เน็ตเวิร์ก
ชาร์จโทรศัพท์บ่
เออเอ้ยเนาะคือดีใจคักแท้
นักร้องยังโมโหอยู่
โอ้ย นักร้องกะเลิงเนาะ
คุณย่าตาคุณย่าเป็นยังไงคะคุณย่า
ฮะ
ตาคุณย่าสู้เขาค่ะ
เออ
อะไรก่อน
ก็ดีอยู่
อืม
ดีอยู่แล้ว
แล้วดูสิว่าใช้พ่อแล้วสิว่าได้ไปทางอื่น
เนี่ย
อ่ะ
เพิ่นมักตาให้งามขึ้น
อืม
มัก
อืม
มักมักมัก
อ๋อมัก เอาอย่างมักเอาไข่หรือเอาแตง
บักเขียบ่
เอาที่มา
พ่อบ่ได้แล้วเอ็มเอ็มหอบมาให้จากฝั่งลาวผม
อีหยัง
มันเป็นแผ่นมากเลยพ่อต้องซื้อมาเด้
อืม
อืม
ของตาค่อยไม่ดัง
แผ่นมากแล้วประกบ
อ๋อ
น่ะก็
อีก
แม่ขึ้นบน
ดีแล้วล่ะ
กระ
เอาดีใจดีใจนำ
อืม
ค่ะคุณย่า
อืม
ดีจ้ะ
น่ะ
ดีใจนำน้องคำหลา คำหลาคำนวล
หืม จังหวะ ฮะ เอ้า
อืม
อย่างนี้น่ะ
ยายยังไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ค่ะนี่น้อง
พ่อดูแม่
คืออยู่บ่ไป
ลั่น
กระต่าย
ก็ตาย
บ่ได้ไปโรงเรียนติ
ไข้น้องไข้น้องบ่สบายแต่วันแต่พอ
โอ้
สูบน้ำมูกอยู่บนบนคิงฮอด
วืด
แสดงว่าถือพัดลมเนี่ยเด้อ พัดลมทางบ่
คิงฮอด
แพ้แพ้พัดลม
บ่แพ้แอร์บ่แพ้ คันพัดลมทางนี่ แม่นบ่ คันพัดลม ทาง แอร์บ่เป็นหยังเลยแอร์
ก็เดินพักยังแม่
ผักตบ
สุกเจ้าบ่าว
ตกเข้านี่แหละโอ้มีหยอดว่ะ
พากันได้หยังกิน
สั่งอาหารมากินสั่งอาหารตำเมียป๋าตำเมียป๋า
โอ้ยก็บอกเลย
เมียป๋าสาวชื่อร้านตำเมียป๋าชื่อห้างตำเมียอันชื่อห้างเมียก็ตำเมียป๋า
อืม
ค่าอาหารเท่าไหร่
งอยเนี่ยงอย
สวัสดีค่ะ
สิไปประมาณรอเขาแรก
อือเขาไหม
อะไร
แป๊บนึงครับ
พ่อกับข้าวข้าวจ้ามาแต่เว้นนี้พ่อก็ได้
เขาเลย
พ่อตัดเอาดิ
แดงหลายค่ะ
อืม
จะไปทำบุญอยู่
เอา
ตอนนี้กินผักก่อน เรื่องไงเนาะ
พ่อหนูมักอันผ่าอันนี้แม่หลายหลายพ่อน้ำเด็ก
อันใด
น้ำงามพ่อ
งามหยังกล้องบ่เปิด
นักร้องกับนักร้องกับเรื่อง
น้ำเปิดเลยดิ
บ่เปิดบ่เห็น
นักร้องกับนักร้องกับเรื่อง
อืม เดี๋ยวคุณย่าว่า
ให้คุณยาย
อืม
นักร้องกับแม่นนักร้องกับเรื่อง
คุณแจ็คบอกกันเลย
แค่อย่างคุณยาย
คือกับเรื่องล่ะ
คือกับเรื่อง
บงลบไปเลงบางลาง
อืม หูโตไปเพิ่น
ทรงลงซิงเลง คือกินเหล้าเมาขาง
ฮะ อืมแม่มบักเหงาเหยียดเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวรับสายประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
ปทุน
สวัสดีครับ
เขาไม่มีแบบ3 โมงก็ไม่เอา
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ
มันคือขึ้น
ไม่ใช่ครับโทรผิดแล้วมั้งครับ เดี๋ยวมึง
เรียนหลอก เรียนหลอก หลอกได้บ่
มันเยอะเกินไปแล้ว ดูได้ มันมากเกินไปแล้ว
คุณ
เสียงมันพวกอะไร ไฟเนี่ย
เซ็นเตอร์
พวกคอลเซ็นเตอร์
มา
อืม ตั้งก่อน
ฟังบ่
นะ วางเลย ระบบ ต่อไป ที่ใจทำเนี่ย
ไปคือปาดหลายเนี่ย
ดู จะมีทอดไข่ไหม
ขบูบ่กินดิ
มากินเด้อกินมันแล้วเด้อ
พ่อแม่
มันนี่กินน้ำ
คือคืนสำหรับอยู่ มาแม่
ว่าไงลูก
เอ้ย แขว
เอา
มาแม่ไม่กินเหรอ
มากินข้าวกับลูก
นู้นแหละแขว
กินข้าวกับลูก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เอา
เอ้า ลืมหนึ่งคลิปเลย
ไล่บ่
ถ่ายคลิป นั่นกันเลย
คือมาอยู่น้ำกันเลยครับน้อง
อืม
แม่น ว่า โอ้ย นี่อาหารนี่ อยู่ง่ายกินง่าย
เอามาให้ป้าสักซ้อนสิข้าวเจ้า
โอ้กินข้าวเจ้าแล้วคุณแม่
ยาวให้แม่ด้วย
ข้าวเจ้าตบตูด
มื้อแลงเลี้ยงหยัง มื้อแลงเลี้ยงหยัง ผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพ
แรงบ่พอ
ผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพเนาะ ข้าวมันไก่จานเดียว ข้าวมันไก่จานเดียว
เอาเมื่อคืนนี้พ่อไปใช้พ่อ
เอาไปไหน
อยู่นี่ละ บ่เกินหมู่14 15ละ
รู้ถามพ่อกับเห็นพ่อรู้ว่าพ่อ
นักเรียนไม่ไปโรงเรียนเลย
นักเรียนเป็นไข้ หนูจะให้แม่พาน้องไป ซื้อยา
เป็นน้ำพัดลมคือพัดลมทาง
นอน
เปิดพัดลมทาง
กลัว
นอนไปอิ่ม
อีน่า
กินเดี๋ยวหนูก็กินเดี๋ยวใช่ไหม
กลัว กลัวหุ่นดี
ลดหุ่นเดี๋ยว เข้าไปเนี่ย
เพราะมันเฮ็ดปี
แบบ
แล้วก็เฮ็ดสุก
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ
มันเฮ็ดอีก
ขอบคุณค่ะ